Among Us แปลเป็นไทย ในหมู่พวกเรา เกมออนไลน์ไซไฟปาร์ตี้เอาชีวิตรอด สเปคต่ำ แต่ความตอแหล สูง พัฒนาโดย Inner Slot เกมเปิดตัวครั้งแรกในวันที่ 15 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2511 หรือปี 2018 ในระบบ iOS Android และ Steam แต่เกมเพิ่งจะมาบูมในปี 2020 ในเดือนกันยายนที่ผ่านมาเพียงเดือนเดียว Among Us มียอดดาวน์โหลดถึง 43 ล้านครั้ง และในเดือนสิงหาคมอีก 18 ล้านครั้ง เกม Among Us เป็นเกมปาร์ตี้ที่มีผู้เล่นหลายคน โดยในตอนเปิดตัวนั้นจะมี map ให้เล่นอยู่ 3 map โดยในเกมนั้นจะมีผู้เล่นจำนวน 4-10 คน แล้วแต่คนสร้างห้อง โดยแต่ละคนจะมีสีให้เลือกทั้งหมด 12 สี ซึ่งเมื่อเข้าไปเล่นแล้วมันก็จะสุ่มสีให้ไม่เหมือนกัน ซึ่งแต่ละสีหรือว่าแต่ละคนนั้นจะได้รับบทเป็น The Crewmate หรือลูกเรือยานอวกาศ ที่ได้รับมอบหมายให้เตรียมยานอวกาศเพื่อออกเดินทาง โดยทำภารกิจพื้นฐานหลายอย่าง ทั้งการซ่อมยาน แก้รหัส ต่อสายไฟ และลูดคีย์การ์ดเป็นต้น ซึ่งทำเอาหลายคนปวดหัวกันเลยทีเดียว แต่ในบรรดาลูกเรือนั้นจะมีมนุษย์ต่างดาวหรือ Imposter จำนวน 1-3 คนปะปนอยู่ในกลุ่มลูกเรือ ซึ่งก็แล้วแต่เจ้าของห้องจะตั้งอีกนั่นแหละ ที่ได้รับมอบหมายแบบสุ่มผู้เล่น โดย Imposter จะมีเป้าหมายเพื่อสังหาร และวางแผนก่อวินาศกรรมในยาน และที่สำคัญที่สุด Imposter ต้องเล่นโดยไม่ให้ถูกผู้เล่นคนอื่น จับได้ว่าเป็น Imposter
I like
What's up, Slappers?
ด้วยความดังของการตอแหลในเกม Among Us ทำให้ตัวเกมถูกพูดถึงเป็นจำนวนมากในหมู่ของคนเล่นเกม และยังถูกนำไปทำเป็นมีมต่างๆ นานามากมาย และเห็นว่ากำลังจะมีภาค 2 ด้วย ซึ่งคาดว่าน่าจะมาในปี 2021 เกม Among Us ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมตอแหลระดับตำนานอย่างมาเฟีย หรือที่รู้จักกันปัจจุบันในชื่อ Werewolf สุดยอดเกมจับผิดกันเองที่สร้างความแตกแยกให้กับสหายผู้เล่นบอร์ดเกมมานักต่อนัก
เอามาดิสัตว์เอาแล้วชนะไอ้เหี้ยพูดเลยไอ้เป็นแม่มด
มันก็เท่านั้น มันก็เท่านั้น
โถ่อีเหี้ยแทนที่จะช่วยกูเนี่ยงกหาพ่อมึงเหรอ
ผลประโยชน์ส่วนรวม ผลประโยชน์ร่วมกัน
แต่คอหนังทุกคนคิดเหมือนผมไหมครับว่าเกม Among Us มันมีรูปแบบที่คล้ายกับหนังไซไฟสยองขวัญระดับตำนานเรื่องหนึ่ง ที่ผมเชื่อว่าคอหนังหลายๆคนน่าจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี และใช่ครับสำหรับความรู้รอบหนัง special ในคลิปนี้ เราจะมาพูดถึงภาพยนตร์เรื่อง The Thing ไอตัวเขมือบโลก ปี 1982 หนังมีความยาวทั้งหมด 109 นาที ออกฉายไปเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2525 กำกับโดยจอห์น คาร์เพนเตอร์ จัดจำหน่ายโดย Universal Picture มีทุนสร้างอยู่ที่ 15 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และทำรายได้ไปทั้งหมด 19.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐนำแสดงโดยเคิร์ต รัสเซล หนังเรื่อง The Thing หรือ The Thing แล้วแต่ใครจะเรียกเลยนะ ได้แรงบันดาลใจมาจากนิยายขนาดสั้นเรื่อง Who Goes There ในปี 1938 เขียนโดยจอห์น W. Campbell ที่เคยได้รับการดัดแปลงสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่อง The Thing from Another World ในปี 1991 สำหรับ The Thing ในปี 1982 เรื่องราวจะถูกเล่าและ set up อยู่ที่แอนตาร์กติกาในปี 1982 เฮลิคอปเตอร์สัญชาตินอร์เวเจียนกำลังไล่ยิงสุนัขพันธุ์อลาสกันอย่างบ้าคลั่ง จนถึงสถานีวิจัยของอเมริกา ซึ่งขณะลงจอดนั้นได้พลาดทำระเบิดหล่นทำให้เฮลิคอปเตอร์ระเบิดเป็นจุณ ขณะที่ยังพยายามไล่ยิงหมาตัวนั้นต่อ คนขับเฮลิคอปเตอร์ก็ได้ถูกหัวหน้าสถานีอย่างแกรี่ เป่าหัวกระจุยและเสียชีวิตคาที่ จากนั้นแกรี่ก็ได้ส่งนักขับเครื่องบินอย่าง RJ แมคเรดี้พร้อมกับดรคอปเปอร์ไปยังแคมป์หรือสถานีของนอร์เวเจียนเพื่อค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้น และเมื่อไปถึงปรากฏว่าทุกคนถูกฆ่าเสียชีวิตหมดแล้ว และมีการค้นพบร่างของเอเลี่ยน และยังพบเข้ากับยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาว เรื่องวุ่นวายจึงบังเกิดขึ้น เพราะแท้จริงแล้วเจ้าหมาพันธุ์อลาสกันได้นำพามาซึ่งไอ้สิ่งนั้น หรือที่เรียกกันว่า The Thing ติดมาด้วย ใครกันที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ และใครกันที่ถูกมนุษย์ต่างดาวเข้าไปฟักตัวอยู่ในร่างแล้ว อันนี้ก็ต้องไปดูกันเอาเองแล้วกันนะฮะ ด้วยตัวหนังที่นำเสนอถึงความแนบเนียนของเอเลี่ยน ที่แฝงอยู่ในร่างกายของตัวละครต่างๆ ในหนัง ที่ทำให้ทั้งคนดูและตัวละครในหนัง ต่างจับผิดกันเองว่าใคร ที่มีเอเลี่ยนแฝงอยู่ในร่างแล้ว จนไปถึงตอนจบของหนังที่เหมือนทุกอย่างจะเคลียร์เรียบร้อย แต่ก็ยังไม่เรียบร้อย หนังได้ทิ้งตัวละครหลักที่รอดชีวิตไว้ให้เราได้ตั้งคำถาม หลังจากที่ตัวหนังได้ตัดจบแบบจอดำไปแล้ว ว่าหนึ่งในผู้รอดชีวิตนั้นมีใครเป็น Imposter หรือเปล่า จนกระทั่งในปี 2011 เรื่องราวของเอเลี่ยนจอมตอแหล ก็ได้ถูกนำกลับมาเล่าและขยายความเพิ่มเติมอีกครั้งใน The Thing แหวกมฤตยูอสูรใต้โลก ปี 2011 เรื่องราวก่อนหน้าเหตุการณ์ใน The Thing ปี 1982 ที่แอนตาร์กติกา ทวีปอันแสนงดงามจนน่าตื่นตะลึง มันยังเป็นที่ตั้งของสถานีอันแสนโดดเดี่ยว ที่ซึ่งการค้นพบอันยิ่งใหญ่ทางวิทยาศาสตร์ กลับกลายเป็นภารกิจการเอาชีวิตรอด เมื่อทีมนักวิจัยนานาชาติ ขุดสัตว์ต่างดาวขึ้นมาจากพื้น และสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่เปลี่ยนรูปร่างได้ ถูกปลดปล่อยสู่อาณานิคมที่แสนโดดเดี่ยวแห่งนี้โดยบังเอิญ และมันมีความสามารถในการเปลี่ยนตัวเอง ให้กลายเป็นแบบจำลองของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดได้เหมือน 100% หน้าตาของมันอาจจะเหมือนคุณหรือเรา แต่ภายในมันไม่ใช่มนุษย์ ความตื่นตกใจและความหวาดระแวงแพร่กระจายไปในหมู่นักค้นคว้า เมื่อพวกเขาเริ่มได้รับเชื้อ จากสิ่งลึกลับจากต่างดาวเคราะห์อื่น ทีละคน ทีละคน เคทลอย นักธรณีวิทยา เดินทางมายังพื้นที่อันแสนห่างไกลและโดดเดี่ยว เพื่อทำการสำรวจครั้งใหญ่ในชีวิต ระหว่างเข้าร่วมกับทีมวิทยาศาสตร์นอร์เวย์ที่เกิดไปพบยานอวกาศต่างดาว ถูกฝังอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็ง เธอค้นพบสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนจะตายไปแล้ว เมื่อยานตกลงสู่โลก เมื่อหลายพันปีก่อน แต่เจ้าของสัตว์ต่างดาวตัวนั้น แค่กำลังรอเวลาตื่นขึ้นมา เมื่อการทดลองง่ายๆ กลับปลดปล่อยเอเลี่ยนออกมา จากการโดนขังด้วยความเย็นจัด เคทต้องร่วมมือกับนักบินประจำศูนย์ค้นคว้าที่ชื่อว่าคาร์เตอร์ เพื่อปกป้องชีวิตทุกคนจากเอเลี่ยนตัวนี้ และท่ามกลางแผ่นดินอันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้ เจ้าสัตว์ต่างดาวที่ตัวเป็นปรสิตสามารถเลียนแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันสัมผัสโดนทำให้มนุษย์ต้องหันมาต่อสู้กันเองขณะที่มันพยายามเอาชีวิตรอดและขยายพันธุ์ต่อไป จุดเด่นของหนังชุด The Thing ที่มัดใจคอหนังทั้งโลกนอกจากเอฟเฟกต์เอเลี่ยนที่ทำออกมาได้น่าสยดสยองและดูสมจริงจนน่ากลัวแล้วก็ยังเป็นในส่วนของความรู้สึกหวาดระแวงความไม่ชอบมาพากลของหนังที่สร้างความสงสัยลุ้นระทึกและสร้างความอึดอัดให้กับคนดูเกือบตลอดทั้งเรื่องถ้าใครที่เป็นคอหนังเอเลี่ยนสยองขวัญเรื่องนี้ก็อยากให้ลองไปหามาชมกันแต่ถ้าคุณเป็นคนกระจอกใจไม่ถึงก็เชิญไปเล่น Among Us ได้เลยอ๋อแล้วก็ The Thing เคยถูกสร้างเป็นเกมเนี่ยนะถ้าใครใจถึงก็ลองไปหามาเล่นกันดูได้หลอนระทึกมันสะใจแน่นอน
Game over, Whitley.
This game is just beginning.
และใช่ครับผมสำหรับ Among Us ผมไม่ได้คิดถึงแค่หนังเรื่อง The Thing อย่างแน่นอนเพราะในตัวเกมยังมีการมุดท่อในยานอวกาศซึ่งแน่นอนว่ามันคล้ายกับหนังเรื่องหนึ่ง เอเลียน ปี 1979 หลังจากที่ลูกเรือของยานขนส่งอวกาศนอสโตรโมเสร็จสิ้นการเดินทางจากห้วงจักรวาลพวกเขาก็ต้องตื่นขึ้นมาจากสภาวะหลับไหลเพื่อมารับสัญญาณฉุกเฉินที่ส่งมาจากดาวเคราะห์ดวงหนึ่งในเส้นทางผ่านหลังจากที่ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบพวกเขาก็ได้ค้นพบกับยานอวกาศรูปร่างแปลกประหลาดจอดอยู่และสัญญาณที่ส่งออกมาก็มาจากยานลำนี้และลูกเรือคนหนึ่งก็เข้าไปสำรวจภายในยานสิ่งที่พวกเขาพบเห็นก็คือไข่ประหลาดของสิ่งมีชีวิตต่างดาวนับพันฟองในขณะที่กำลังสำรวจไข่ใบหนึ่งนั้นสิ่งที่อยู่ข้างในก็ฟักตัวออกมาและจู่โจมลูกเรือคนหนึ่งเข้าหลังจากที่กลับมาที่ยานนอสโตรโมพวกเขาก็ตั้งเส้นทางกลับโลกแต่สิ่งมีชีวิตสุดอันตรายตัวนี้กลับตายลงและทุกอย่างดูเหมือนจะไม่มีพิษภัยอะไรแต่หารู้ไม่ว่ามันได้ปล่อยตัวอ่อนเข้าไปในร่างกายของเขาแล้วและกำลังจะฟักตัวออกมาเพื่อฆ่าทุกคนบนยานลำนี้ และยังมีหนังในตระกูลเอเลี่ยนอีกมากมายที่เล่นกับความสยองและความไม่น่าไว้ใจของบรรยากาศโดยเฉพาะ Alien Covenant ในปี 2017 หนังที่ผู้กำกับอย่างริดลีย์ สกอตวางตัวให้เป็นภาคแรกของหนังเอเลี่ยนยุคใหม่ที่มีทั้งหมด 3 ภาคส่วน Prometheus เป็นเพียงภาคปฐมบทของจักรวาลเอเลี่ยนเท่านั้นเหตุการณ์ใน Alien Covenant เกิดขึ้นหลังจากยาน Prometheus ขาดการติดต่อจากโลกไปประมาณ 10 ปี โดยการเดินทางของยาน Covenant ครั้งนี้มีภารกิจเพื่ออพยพมนุษย์โลก 2,000 คนไปตั้งอาณานิคมใหม่ในดาวดวงอื่น แต่ระหว่างทางดันเกิดเหตุขัดข้องขึ้นกับยาน ก่อนบังเอิญตรวจจับสัญญาณชีพได้จากดาวเคราะห์ในละแวกข้างเคียง ลูกเรือ Covenant หันหางเสือยานไปยังดาวเคราะห์ดังกล่าว และพบว่าดาวดวงนี้มีสภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงกับโลก และเหมาะกับการตั้งอาณานิคมมากๆ เว้นเสียแต่ว่าบนดาวดวงนี้มีสิ่งมีชีวิตที่ไม่น่าพิสมัยอย่าง Xenomorph อาศัยอยู่ ก่อนพบกับหายนะจากเอเลี่ยน Xenomorph บนดาวเคราะห์ดังกล่าว เหล่าลูกเรือจากยานโคเวแนนต์นำโดยคริสโตเฟอร์ แดเนียล เทนเนสซี เซอร์เจนโลบ และวอเตอร์ ได้สำรวจพบยานประหลาดที่มีหลักฐานของเอลิซาเบธชอว์ลูกเรือยานโพมีธีอุสที่นำไปสู่ความลับน่าสะพรึงกลัวของดาวเคราะห์แห่งนี้ และก่อนจะจากกันไป ผมก็ยังมีหนังอีกหนึ่งเรื่อง ที่อยากจะมาแนะนำให้กับทุกคนได้ลองไปหาดูเช่นเดียวกัน Passenger ปี 2016 คู่โดยสารพันล้านใหม่ จะเป็นยังไงถ้าเกม Among Us เล่นกันอยู่ 2 คน ลองฟังเรื่องย่อหนังเรื่องนี้ดู Passenger จะว่าด้วยเรื่องราวของ Aurora Lens และเจมส์พรีสันสองผู้โดยสารที่กำลังจะเดินทางไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในดาวดวงใหม่ ในห้วงอวกาศบนยานอวาลอน โดยตามกำหนดการ ทั้งคู่จะต้องตื่นจากการจำศีลในอีก 120 ปีข้างหน้า แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ผิดคาด พวกเขากลับตื่นขึ้นมาก่อนกำหนด 90 ปี มีเพียงเธอและเขาเท่านั้นที่ตื่นขึ้นมาบนยาน ความใกล้ชิดทำให้ความรักของทั้งคู่ก่อตัวขึ้น แต่ขณะที่ความรักของทั้งคู่กำลังเบ่งบาน พวกเขากลับค้นพบความจริงที่ว่าการที่เขาและเธอตื่นขึ้นมานั้น อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ พวกเขาจะต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อรักษาชีวิตของคนในยานและพวกเขาทั้งคู่เอาไว้ ใครที่เคยดูหนังเรื่องนี้มาแล้วก็อย่าเพิ่ง spoil กันในคอมเมนต์แล้วกันนะฮะ ให้คนอื่นเขาได้หัดดูหนังด้วยตัวเองบ้าง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ผมไม่ใช่ Importer สวัสดีครับ